สวัสดีครับ The Cat Sector มีหนังดีมาสปอยให้ฟังกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นหนังที่มีชื่อว่า The Shawshank Redemption มิตรภาพความหวังความรุนแรง เมื่อเขารู้ว่าเมียของตนเองมีชู้ เขาจึงจะตัดสินใจฆ่าทั้งคู่ สุดท้ายโดนโทษจำคุกตลอดชีวิต สิ่งที่ต้องพบเจอที่คุกแห่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปฟังสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมานะครับ แอนดี้ดูเฟนพระเอกของเรื่องกำลังถูกขึ้นศาลพิจารณาคดี โทษฐานที่เขาไปยิงเมียกับชู้ตาย ซึ่งในคืนก่อเหตุนั้นแอนดี้เมาแล้วก็โมโหมาก แต่เขาก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าตนเองนั้นได้ยิงเมียกับชู้ตายหรือเปล่า โดยแอนดี้นั้นมีอาชีพเป็นนายธนาคาร ซึ่งเป็นหน้าที่การงานที่ดีมากๆ แต่ด้วยคดีความครั้งนี้ศาลรวบรวมหลักฐาน พิจารณาแล้วว่าให้เขาโดนโทษจำคุกตลอดชีวิต จากนั้นแอนดี้กับนักโทษคนอื่นๆถูกส่งตัวไปที่เรือนจำชอแชงนะครับ ในวันแรกของการเข้าคุกแห่งนี้ก็ต้องเจอกับนักโทษเก่าออกมาคอยต้อนรับน้องใหม่กันอย่างคึกคัก ต่อไปนี้จะแนะนำตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเลดครับ เลดเป็นนักโทษที่อยู่มานาน มีเส้นสายอยู่พอสมควร เขาเป็นเหมือนพ่อค้าประจำคุกเลยก็ว่าได้ ใครอยากได้อะไรเลดก็มาจากลักลอบหามาให้จนได้ ในวันนั้นเลดและเพื่อนๆของเขาต่างสนุกสนานกับการทายว่านักโทษใหม่พวกนี้เนี่ยใครจะเป็นคนร้องไห้เป็นคนแรก ซึ่งการเดิมพันในคุกส่วนมากก็จะใช้พวกบุหรี่เป็นการจ่ายแทนเงินละครับ และเลสแทงเดิมพันไปที่แอนดี้ว่าจะต้องร้องไห้เป็นคนแรกอย่างแน่นอน เพราะดูจากภายนอกแล้วแอนดี้เป็นคนที่ดูอ่อนแอราวกับว่าเป็นลูกคุณหนูนั่นเอง แต่ทว่าในคืนแรกคนที่ร้องไห้ออกมากลับไม่ใช่แอนดี้ครับ กลับเป็นนักโทษอีกคนหนึ่งทำให้เลสต้องเสียการเดิมพันบุหรี่ไปหลายซอง ในช่วงแรกที่แอนดี้เข้ามาอยู่ในคุก เขาดูสนใจอะไรหลายอย่าง แต่บุคลิกของแอนดี้เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดจากับใคร จนหลายคนคิดว่าเขานั้นเป็นคนที่หยิ่ง พออยู่มาวันหนึ่งแอนดี้เข้ามาคุยกับเลดว่าอยากให้ช่วยหาค้อนสลักหินให้ที เนื่องจากว่าเขานั้นชอบสะสมหิน และอยากได้มันมาแกะสลักเพื่อไว้เป็นงานอดิเรก ซึ่งแน่นอนว่าเลดสามารถหาให้ได้ โดยมีการหักค่านายหน้านิดหน่อย และในการนำเข้ามาเลดจะต้องติดสินบนเพื่อนหลายๆคนกว่าจะนำของมาให้แอนดี้ได้ เวลาผ่านไปแอนดี้ก็ต้องเจอกับนักเลงในคุกที่ชื่อว่าไอ้บ็อกครับ มันจ้องจะตุ๋ยแอนดี้มาพักใหญ่แล้ว ในวันที่แอนดี้กำลังทำงานอยู่ที่ห้องซักผ้านั้น พวกมันหวังจะตุ๋ยแอนดี้ให้ได้ แต่แอนดี้ก็สู้ยิบตา ถึงแม้จะเจ็บหนักแต่ก็สามารถหนีรอดออกมาได้ การใช้ชีวิตในคุกของแอนดี้ก็วนเวียนอยู่แบบนี้สองปีครับ ซึ่งเขาต้องต่อสู้กับพวกของไอ้บ็อกที่มาลังแก แต่แอนดี้ก็ไม่เคยจะปิปากหรือขอความช่วยเหลือจากใครทั้งนั้น อยู่มาวันหนึ่งพัสดีนอตันขออาสาสมัครสิบกว่าคนเพื่อทำงานซ่อมดาดฟ้าของเรือนจำซึ่งสำหรับนักโทษถือว่าเป็นงานที่สบายๆได้ออกมาสูดอากาศกลางแจ้งและยังได้ทำงานเอาใจเจ้านายอย่างหัวหน้าพัสดีอีกด้วย แน่นอนว่าเลดกับพวกรวมถึงแอนดี้ก็ได้รับเลือกในการทำงานนี้ เพราะเลดนั้นแอบไปติดสินบนเจ้าหน้าที่เอาไว้แล้ว ในวันทำงานขณะที่พวกเขากำลังซ่อมหลังคาแอนดี้ก็ได้ยินหัวหน้าผู้คุมคุยกันเรื่องเงินภาษีของตนเอง คือไอหัวหน้าผู้คุมเนี่ยน้องชายมันตายมันเลยได้เงินจากน้องชายมาส่วนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นเงินที่มีจำนวนเยอะมากๆแต่ว่ามันก็กำลังทุกข์ใจนะครับเพราะว่ากลัวจะโดนภาษีย้อนหลังอะไรทำนองนี้ล่ะครับเมื่อแอนดี้ได้ยินอย่างนี้เนี่ยเขาจึงอาศัยจังหวะนี้นะครับขอเสนอตัวเข้าไปช่วยเรื่องการเลี่ยงภาษีให้กับผู้คุมโดยเขาจะเป็นคนช่วยเตรียมเอกสารและแนวทางให้กับผู้คุมครับ ทีแรกเนี่ยผู้คุมมันก็ไม่เชื่อนะแต่พอฟังไปฟังมาก็น่าลองครับเพราะว่าแอนดี้ทำให้ฟรีไม่คิดเงินขอแค่เบียร์เย็นๆให้กับเพื่อนของเขาได้ดื่มก็พอ และในวันสุดท้ายของการซ่อมดาดฟ้าหัวหน้าผู้คุมจอมโหดครับมันก็นำเบียร์มาให้ตามที่แอนดี้ได้ขอเอาไว้ ซึ่งการซ่อมดาดฟ้าท่ามกลางแสงอาทิตย์อันอบอุ่นพร้อมกับดื่มเบียร์เย็นๆมันช่างเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขในชีวิตของนักโทษที่ไม่มีอิสระอย่างพวกเขาละครับเหมือนว่าเรากับว่าพวกเขากำลังซ่อมดาดฟ้าของบ้านของตนเองยังไงอย่างนั้นเลยซึ่งงานนั้นแอนดี้ก็ได้ใจเพื่อนๆไปหลายคนเลยละครับซึ่งอันที่จริงแล้วแอนดี้ไม่ได้ทำเพื่อใครแต่ว่าเขาทำเพื่อตนเองต่างหาก เพราะเขาจะได้รู้สึกเหมือนว่าตนเองนั้นไม่ได้ติดอยู่ในคุกถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงเวลาชั่วแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แอนดี้ใช้เวลาแกะสลักหินตามที่เขาชอบเพื่อเป็นตัวของหมากรุกและเขาได้สลักชื่อตนเองไว้ที่กำแพงของผนังห้องอีกด้วย แอนดี้ติดต่อให้เลสช่วยหารูปดาราสาวให้ที เพราะเขาอยากจะเอาไปติดไว้ที่ผนังห้อง ซึ่งเช่นเคยเลสสามารถจัดหาให้ได้ เมื่อเวลาผ่านไปแอนดี้ยังคงพบเจอกับไอ้บ็อกและพวกที่ตามรังแกอีกตามเคยแอนดี้สู้ตายถึงแม้ว่าเขาจะไม่โดนตุ๋ยแต่ว่าก็โดนซ้อมอย่างหนักเลยทีเดียวล่ะครับจนแอนดี้ต้องเข้าเรือนพยาบาลกันเลยทีเดียว ส่วนไอ้บ็อกมันก็โดนขังคุกมืดเท่านั้น แต่พอรอบนี้นะครับไอ้บ็อกออกจากคุกมืดมามันก็โดนดีเขาจนได้ เมื่อหัวหน้าผู้คุมที่แอนดี้เคยไปช่วยงานนะครับมาจัดการไอ้บ็อกจนพิการไปเลย หลังจากนั้นก็ไม่มีใครมากล้ายุ่งกับแอนดี้อีกเลย เวลาผ่านไปหลังจากที่แอนดี้รักษาตัวจนหายดีแล้วพัสดีมีคำสั่งให้สุ่มตรวจค้นห้องขัง ซึ่งห้องของแอนดี้ก็โดนตรวจค้นด้วยเช่นกันถึงแม้จะมีของต้องห้ามหลายอย่างแต่พัสดีก็อนุโลมให้ คือจริงๆแล้วนะครับพัสดีต้องการเจอตัวแอนดี้มากกว่าเพราะรู้ข่าวมาว่าแอนดี้เป็นคนที่ฉลาดมีการศึกษาและก็เก่งเรื่องตัวเลขน่าจะมาช่วยงานพัสดีได้ พัสดีให้แอนดี้ทำงานที่สบายขึ้นครับ เป็นงานที่เหมาะแก่คนมีความรู้อย่างเขา นั่นคือห้องสมุดนั่นเอง ที่นั่นแอนดี้ได้รู้จักกับลุงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าบรูค บรูคเป็นคนที่มีอายุค่อนข้างมากแล้ว เขาทำหน้าที่เป็นบรรณารักษ์อยู่ในคุกแห่งนี้ โดยตัวบรูคนั้นก็เป็นที่รักของเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่แอนดี้ช่วยเหลือเรื่องการเงินของผู้คุมในเรือนจำ ชื่อเสียงของเขาก็เริ่มกระจายออกไป จนอยู่มาวันหนึ่งครับ มีเจ้าหน้าที่เรือนจำมาปรึกษาว่า อยากให้ช่วยหาทุนไว้ให้ลูกเรียนหนังสือให้หน่อย ซึ่งแอนดี้เป็นคนที่เก่ง เขารู้ดีว่าระบบมีช่องโหว่ตรงไหน ทางไหนที่จะลดหย่อนและก็เลี่ยงภาษีได้บ้าง ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาก็จัดการให้ผู้คุมคนนั้น จนผู้คุมคนนั้นมีเงินเก็บมากขึ้น หลังจากเหตุการณ์นี้ครับ แอนดี้ทำการลดหย่อนภาษีให้กับผู้คุมทั้งเรือนจำ ซึ่งมันทำให้เจ้าหน้าที่มีเงินเก็บมากขึ้น ส่วนตัวแอนดี้ก็เป็นที่รักใคร่ของใครหลายๆคน ตอนนี้แอนดี้เขาก็ติดคุกมานานหลายปีแล้วครับ เขาอยากจะพัฒนาห้องสมุดในเรือนจำเพื่อจะให้นักโทษมีความรู้มากขึ้น เขาจึงของงบจากพัสดี แต่พัสดีก็บอกว่างบน่ะมันไม่มีหรอก เพราะรัฐบาลจะส่งงบมาให้แค่สามอย่างเท่านั้น คืองบสร้างกำแพงเพิ่ม เพิ่มผู้คุม หรือเพิ่มห้องขังเท่านั้น แอนดี้ก็เลยบอกว่างั้นผมขออนุญาตส่งจดหมายไปของงบจากภาครัฐละกัน เพราะคิดว่ายังไงยังไงเนี่ยภาครัฐคงจะไม่เมินเฉยต่อไปแน่ๆ ซึ่งพัสดีก็ตามใจครับ เพราะคิดว่าส่งไปเขาเท่านั้นยังไงก็ไม่ได้เงินแน่นอน และแอนดี้เนี่ยจะส่งได้สักกี่น้ำ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆครับ แอนดี้ก็ทำงานให้กับพัสดีนอตัน ทั้งเรื่องของบัญชีงบของเรือนจำ รวมถึงภาษีต่างๆ ซึ่งพัสดีเนี่ยมันก็มีการทุจริตรับสินบนอยู่บ้างครับ แอนดี้ก็เลยมีบทบาทในการดูแลฟอกเงินในส่วนของตรงนี้ โดยการส่งจดหมายต่างๆ ทำให้เหมือนกับว่ามีคนอีกคนหนึ่งขึ้นมาจริงๆ เพื่อให้พัสดีนั้นไม่โดนตรวจสอบ การอยู่ในคุกถ้าทำตัวดีก็จะได้รับการลดหย่อนโทษ และรอบนี้เป็นคิวของบรูคครับ เขาได้รับอิสระ แต่ดูเหมือนว่าตัวเขานั้นก็ไม่ได้ดีใจสักเท่าไหร่นะ คนที่ติดคุกมานานกว่า ห้าสิบ ปีอย่างเขาเนี่ย ออกไปข้างนอกตอนนี้เป็นเพียงแค่ตาแก่ขี้คุกไร้ค่าครับ ไม่เป็นที่ยอมรับและก็เข้าสังคมไม่ได้ บุ๊กจะทำงานอะไรก็ดูเชื่องช้าไปหมดครับ ซึ่งถ้ามองกลับกันนะ ถ้าบุ๊กอยู่ในคุกแห่งนี้เนี่ย เขาเป็นที่ยอมรับมากกว่าเสียอีก ในนี้เขาเป็นคนที่มีการศึกษา แต่ถ้าอยู่นอกคุกเนี่ย เขาเป็นเพียงแค่คนแก่ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ในหนังจะเรียกอารมณ์แบบนี้ว่าการยึดติดสถาบันนะครับ คือการติดอยู่ในคุกนานเกินไปนั่นเอง จนไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตในโลกภายนอกได้แล้ว สุดท้ายบุ๊กเครียดจัดครับ เขาแขวนคอตาย ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก เวลาผ่านไปอีกหกปีครับ จากครั้งแรกที่แอนดี้เขียนจดหมายของงบประมาณไปนะครับเขาส่งจดหมายมันทุกสัปดาห์เลยจนตอนนี้ภาครัฐครับก็ส่งเงินมาให้กับเขารวมถึงหนังสือใช้แล้วอีกด้วยเพื่อจะให้แอนดี้นั้นนำไปพัฒนาและก็ปรับปรุงห้องสมุดในเรือนจำตามที่เขาต้องการ ซึ่งแน่นอนว่าแอนดี้ใช้เงินได้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลยครับเขาบูรณะห้องสมุดโทรมๆเรียกได้ว่าดูดีขึ้นอย่างมากเลยล่ะครับ และแน่นอนว่าทางเรือนจำโดยเฉพาะพัสดีเนี่ยได้หน้าไปเต็มๆเลยล่ะครับ เวลาในคุกเดินต่อไปเรื่อยๆแอนดี้กับเลดเป็นคู่ซี้ที่รู้ใจกันเลดเองก็นับถือแอนดี้มากๆเพราะเขาเป็นคนที่เก่งฉลาดรักเพื่อนพ้อง ทางด้านฝั่งของแอนดี้ยังคงทำงานให้กับพัสดีอยู่ทุกวันนะครับและเช่นเคยมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองจัดการฟอกเงินครับรวมถึงหาเงินเก็บตอนเกษียณให้กับพัสดีอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเลดก็อดสงสัยไม่ได้ถ้าเรื่องนี้แดงขึ้นมาแล้วก็ถูกจับได้ขึ้นมาเนี่ยแอนดี้กับพัสดีจะต้องเดือดร้อนแน่ๆแต่ว่าแอนดี้เขาเก่งกว่านั้นมากครับเพราะเขาเตรียมแผนมาเป็นอย่างดี ยังไงเขากับพัสดีก็ไม่ถูกจับอย่างแน่นอน ถึงแม้จะถูกจับได้แอนดี้ก็มีตัวละครในจดหมายรับผิดแทนอยู่แล้วทำให้เขากับพัสดีสบายใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาผ่านไปอีกหลายปีจนวันหนึ่งมีนักโทษใหม่เข้ามาเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่ชื่อว่าทอมมี่วิลเลียมโดยไอ้หนุ่มคนนี้ครับโดนคดีงัดแงะลักทรัพย์ไปทั่วมันติดคุกมาแล้วหลายที่ด้วยความที่ยังหนุ่มแน่นครับมันก็จะห้าวๆหน่อยนะ แต่อยู่มาวันหนึ่งไอ้ทอมมี่เนี่ยมันก็อยากจะสอบเทียบระดับมัธยมขึ้นมาจึงไปขอร้องให้แอนดี้ช่วยติวหนังสือให้หน่อย หลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็สนิทกันมากขึ้นแอนดี้สอนอย่างเต็มที่มันเป็นเหมือนงานงานหนึ่งครับที่เขาทำระหว่างอยู่ในคุกเพราะว่าเวลาในคุกเนี่ยมันเดินช้าเสียเหลือเกิน บางคนเลือกจะสะสมหินสะสมสแตมป์แต่แอนดี้เลือกที่จะสร้างห้องสมุดและก็ขัดเกลาผู้คนให้มีความรู้เท่าที่ตัวเขานั้นจะสามารถช่วยได้ พอถึงวันที่สอบเทียบทอมมี่มันก็กดดันจนเครียดครับพาลใส่แอนดี้ซะอย่างนั้น ซึ่งภายหลังมันก็สำนึกผิดแล้วก็ไปเล่าเรื่องราวพวกนี้ให้เลดฟัง ทอมมี่มันก็เลยถามเลดว่าแอนดี้เนี่ยเขาเป็นคนยังไงเหรอเขาเป็นคนฉลาดขนาดนี้ทำไมถึงติดคุกได้เลดก็เลยเล่าให้ฟังว่าแอนดี้เนี่ยเคยเป็นถึงอดีตนายธนาคารแต่ว่าโดนตัดสินโทษจำคุกตลอดชีวิตโทษฐานที่ยิงเมียตัวเองกับชู้ตาย พอเลดเล่าเรื่องนี้ให้กับทอมมี่ฟังครับมันดันทำให้ทอมมี่นั้นตกใจมากเพราะเขาเคยอยู่ในคุกหลายที่จำได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งครับเล่าเหตุการณ์แบบนี้เป๊ะเลยซึ่งไอ้เพื่อนคนนั้นเนี่ยมันโม้ให้ฟังประมาณว่ามันเคยยิงชู้รักสองคนและมีนายธนาคารคนหนึ่งมารับเคราะห์โดนจับแทนมัน ซึ่งพอแอนดี้ได้ฟังเขาก็ตกใจยิ่งกว่าครับเพราะในคืนวันนั้นเขาเมามากแต่ก็มั่นใจว่าลึกๆแล้วตนเองไม่ได้ยิงใครตาย แอนดี้จึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพัสดีนอตันให้ช่วยรื้อคดีและก็สืบคดีนี้อีกรอบหนึ่ง แต่พัสดีนอตันก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมช่วยเหลือนะครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะพัสดีไม่อยากให้แอนดี้พ้นโทษจะได้อยู่ช่วยเหลืองานเขานานๆสุดท้ายแอนดี้ก็ด่าพัสดีที่ไม่มีน้ำใจช่วยเหลือพร้อมทั้งขู่เรื่องการฟอกเงินนั้นพัสดีก็เลยโกรธมากที่แอนดี้ขู่จึงสั่งให้ขังคุกแอนดี้หนึ่งเดือนเต็มๆ หลังจากเหตุการณ์นั้นพัสดีเรียกทอมมี่เข้ามาพบที่หลังเรือนจำตอนกลางคืน เพื่อแกล้งถามว่าทอมมี่จะช่วยเป็นพยานให้กับแอนดี้หรือเปล่าถ้าหากว่าต้องพิจารณาคดีใหม่ ทอมมี่ด้วยความซื่อๆครับเขาก็ตอบตรงๆไปว่าเขาพร้อมจะช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถทำให้พัสดีนอตันแน่ใจได้ว่าปล่อยทอมมี่เอาไว้ไม่ได้เด็ดขาดเขาจึงสั่งให้ผู้คุมยิงทอมมี่ทิ้งทันทีซึ่งบริเวณนั้นมันเป็นหลังเรือนจำ และในเวลาต่อมาพัสดีก็กุเรื่องใส่ร้ายทอมมี่ว่าทอมมี่มันต้องการหนีจึงถูกยิงตาย ทางด้านแอนดี้ก็โดนพัสดีข่มขู่อีกเช่นกันเขาจึงต้องจำยอมไม่ขัดขืนหรือเถียงอะไรพัสดีอีกแล้วไม่งั้นเขาจะต้องตายแบบทอมมี่แน่ๆ พอครบระยะเวลาหนึ่งเดือนแอนดี้ออกมาจากคุกมืดได้เลดก็สังเกตได้ว่าแอนดี้นั้นดูเศร้าหมองและก็สิ้นหวังทั้งเรื่องการตายของทอมมี่และก็เรื่องที่ตัวแอนดี้ต้องติดคุกฟรีมาเกือบยี่สิบปี เลดกับแอนดี้ได้พูดคุยกันซึ่งแอนดี้เล่าว่าความฝันของเขาถ้าออกไปจากที่นี่ได้จะไปอยู่ที่ชายฝั่งเม็กซิโกไปเปิดโรงแรมเล็กๆออกเรือตกปลาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแล้วก็อยากได้เพื่อนซี้อย่างเลดไปอยู่ที่นั่นด้วยกันแต่เลดก็บอกกับแอนดี้ว่ามันเป็นเรื่องที่เพ้อฝัน คิดไปเนี่ยก็เท่านั้นแหละไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าเรายังติดอยู่ที่นี่ในนี้อยู่ที่คุกแห่งนี้ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นและนั่นคือความจริงแอนดี้ได้ฟังดังนั้นก็พูดตัดพ้อมาว่า ถ้าหาหนทางมีชีวิตไม่ได้งั้นก็หาทางตายซะง่ายกว่าแต่ก่อนที่ทั้งคู่จะจากกันในวันนั้นแอนดี้ขออะไรเลดหนึ่งอย่างคือถ้าสมมุติว่าเลดออกไปได้ให้ไปที่เมืองบักสตัน ในทุ่งกว้างจะมีกำแพงหินกับต้นโอ๊กขนาดใหญ่ใต้ฐานของกำแพงจะมีของสิ่งหนึ่งที่แอนดี้อยากจะให้เลดเก็บเอาไว้ เลดก็รับปากรับคำเพื่อนอย่างดีครับแต่ว่าเขาก็ยังอดห่วงแอนดี้ไม่ได้อยู่ดีเพราะแอนดี้พูดเหมือนการล่ำลาว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว เหตุการณ์ในคืนนั้นแอนดี้นั่งทำงานที่ห้องพัสดีแล้วก็เก็บเอกสารไว้ในเซฟเหมือนเช่นเคย พัสดีสั่งให้เขาเอารองเท้าไปขัดซึ่งพอแอนดี้ขัดเสร็จเขาก็เดินกลับไปที่ห้องตามปกติโดยมีเลสมองด้วยความเป็นห่วงเพื่อนกลัวว่าคืนนี้แอนดี้อาจจะฆ่าตัวตายพอเลสสืบรู้มาว่าแอนดี้แอบเอาเชือกที่ห้องเก็บของไปเส้นหนึ่ง ในคืนนั้นฝนตกอย่างหนัก เลดเองก็แทบจะนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะว่าเป็นห่วงเพื่อนรัก พอวันรุ่งขึ้นผู้คุมเปิดห้องขังมีการตรวจนับจำนวนนักโทษตามปกติ แต่ปรากฏว่าห้องขังของแอนดี้ไม่มีใครเดินออกมาเลย พอผู้คุมไปดูกลับพบว่าแอนดี้ได้หายตัวไปแล้ว ทางด้านพัสดีนอตันเมื่อเปิดกล่องรองเท้าที่ให้แอนดี้ขัดเมื่อคืน ก็พบว่าเป็นเพียงรองเท้าเก่าๆที่ไม่ใช่รองเท้าของตนเอง และนั่นเป็นเวลาเดียวกับที่พัสดีนอตันรู้ตัวว่าแอนดี้ได้หายตัวไปจากเรือนจำชอแชงแล้ว พัสดีสั่งให้ทีมระดมค้นหาแอนดี้ให้ทั่ว รวมถึงซักถามเพื่อนซี้อย่างเลส แต่เลสเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าแอนดี้หายไปไหน พัสดีโมโหมากจึงปาหินแกะสลักใส่กำแพงที่มีรูปสาวแปะอยู่ ก็พบว่าด้านหลังของกำแพงเนี่ยถูกขุดเป็นรูกว้าง นั่นเป็นเส้นทางที่แอนดี้ใช้หลบหนีนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับทุกอย่างก็จะเฉลยออกมาว่าแอนดี้ใช้ค้อนสลักหินค่อยๆขุดกำแพงวันละนิดวันละนิด แล้วนำเศษของกำแพงที่ขุดเนี่ยมาทิ้งไว้ที่สนามวันละสองกำมือ ในช่วงที่ก่อเหตุนะครับพอแอนดี้ออกจากห้องขังไปได้ เขาก็อาศัยจังหวะที่มีเสียงฟ้าผ่า ซึ่งตอนนั้นเองเขาก็ใช้หินในการทุบท่อนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นมุดเข้าไปและก็คลานหนีออกไปจากคุกได้สำเร็จ ซึ่งทั้งหมดมันก็เป็นแผนที่แอนดี้ได้วางเอาไว้หมดแล้ว ในเมื่อพัสดีนอตันทรยศหักหลังเขาก่อน แอนดี้จึงเอาคืนแบบเจ็บแสบ ในเช้าวันที่แอนดี้หลบหนีออกไปครับ เขาได้ไปเบิกเงินที่ธนาคาร ซึ่งทีแรกมันน่าจะเป็นเงินของพัสดีนอตันทั้งหมด โดยแอนดี้นะครับได้ใช้ชื่อนอมินีที่ตัวเองสร้างขึ้น แอนดี้เป็นชายที่ไม่มีใครรู้จัก แต่ว่าเขามีทั้งบัตรประชาชนเลขประกันสังคม รวมถึงลายเซ็นที่เหมือนกันเป๊ะ ซึ่งน่าจะจำกันได้นะครับ จดหมายที่แอนดี้ให้พัสดีส่งเป็นระยะเวลาหลายปี เวลาหลายปีกับจดหมายนะครับทำให้แอนดี้สามารถสร้างคนปลอมขึ้นมาได้ถึงหนึ่งคน จากการอาศัยช่องโหว่ของระบบ จากนั้นนะครับแอนดี้ส่งเอกสารพร้อมทั้งแนบจดหมายส่งไปที่สำนักข่าว รวมถึงหลักฐานที่จะสามารถเอาผิดพัสดีกับลูกน้องในการฆาตกรรมทอมมี่และการทุจริตที่ชอแช้งอีกด้วย ซึ่งเวลาต่อมาพัสดีรู้ว่าตัวเองนั้นไม่รอดแน่ๆจึงยิงตัวเองฆ่าตัวตายไปครับ หลังจากเหตุการณ์ที่แอนดี้หลบหนีออกจากคุกชอแชง เวลาก็ผ่านมาอีกหลายปีครับ ตอนนี้เลสได้รับอภัยโทษออกมาจากคุกใช้ชีวิตแบบสามัญชน แต่ด้วยความที่เลสเองก็อยู่ในคุกมานานแสนนานครับ เมื่อเขาออกไปข้างนอกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถนัดนัก เขาจึงคิดถึงคำพูดของแอนดี้ก่อนวันที่จะจากกันไป เลดเดินทางไปยังที่ที่แอนดี้เคยบอกเอาไว้ โดยเลดค่อยๆค้นหาของตามที่แอนดี้ได้บอก ซึ่งเขาก็หามันจนเจอครับ พอเปิดดูก็พบว่ามีจดหมายที่แอนดี้เขียนเอาไว้ พร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งนะ ข้อความในจดหมายครับ ชวนให้เลดมาอยู่ด้วยกันที่ชายฝั่งเม็กซิโก มาเปิดโรงแรมเล็กๆ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีอิสระเสรี ซึ่งในตอนท้ายของหนังนะครับ เลดก็เดินทางไปพบกับแอนดี้ ซึ่งกำลังซ่อมเรืออยู่ที่บริเวณริมชายหาด และเพื่อนรักทั้งสองคนก็ได้พบกันอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของหนัง The Shawshank Redemption มิตรภาพความหวังความรุนแรง ในหนังเรื่องนี้นะครับก็สะท้อนมุมมองมากมายนะครับ ชีวิตของคนเราอยู่ได้ด้วยความหวัง ถ้าหากว่าไร้ซึ่งความหวังแล้ว เราก็คงมีชีวิตอยู่ไปวันๆแบบไร้จุดหมาย โดยหนังเรื่องนี้นะครับถือเป็นหนังที่ผมชอบที่สุดเรื่องหนึ่งเลย โดยชอแชงได้รับคะแนนจากสองเว็บดังที่สูงมากๆตามนี้เลยนะครับ ซึ่งคะแนนเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าสูงที่สุดเลยก็ว่าได้ ยังไงขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดสับกระดิ่งให้กับช่อง The Cat Sector ทั้งสองช่องทางด้วยนะครับ และพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ